สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ยายสิพามาแกงวุ้นเส้นจ้า แกงไก่เด้อค่ะ ตำพริกกระเทียมเด้อค่ะ ใบตะไคร้ใบมะกรูดเด้อจ้าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ ใส่พริกไทยพร้อมเด้อจ้าพริกไทยเม็ด ตำพริกตำกระเทียมหอมแดงรวมกันนะจ้า แล้วก็เอามาผัดแล้วก็ผัดไก่ลงไปเด้อจ้า ผัดไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วก็ปรุงเครื่องก็บ่มีอย่างมากมายดอกค่ะ ผงชูรสน้ำปลาปลาร้าเท่านี้ล่ะ อาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ บ่มีอย่างมากมายดอกค่ะ แซ่บคือเก่าจ้ะ เราก็ซิมเบิ่งรสชาติโอเคแล้วเราก็ เอาน้ำใส่ก็ให้มันเดือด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 แบบนี้เลยจ้ะ เดือดแล้วเปื่อยแล้วมื้อนี้ยายก็สิ เฮ็ดเตาถ่านได้จ้ะเตาถ่านเตาฟืนพร้อม <laughs> นี่ เตาฟืนพร้อมบ่แม่นเตาถ่านธรรมดาเด้อค่ะ อืมเฮ็ดแบบบ้านนอกเฮาเนาะ แซ่บคือเก่าจ้ะ ว่าแต่เครื่องปรุงของเฮานี่ครบนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ สิ่งขาดบ่ได้ก็คือนี่จ้ะวุ้นเส้นจ้ะ วุ้นเส้นก็ใบ ใบนางรักนะคะผักอีตูเนาะค่ะ สิพาไปเบิ่งผักอีตู <coughs> ผักอีตูก็สิปลูกไว้ ปลูกไว้เต็มหน้าบ้านเลยจ้ะเห็นบ่ค่ะผักอีตู โอ้ หอมหอมจ้ะ
หมดไปตัว
เอออีตูเอาไว้แกงนะจ้ะใส่แกง
หอมอยู่
นี่ ใส่แกงนะจ้าอุ้ยหน้าบ้านเขาก็สิมีมะเขือเทศด้วยจ้ะเด้อ
โอ้ เขาก็แน่วะ ไอ้ตอนตอนเปียกยัง
นี่ค่ะ
อีแจนหักบัดเลยปกติหักบัดเลย
น้ำกำลังเดือดแล้วจ้า เดือดแล้วจ้าเดือดแล้วจ้าเดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวยายก็สิมาซิมเบิ่งรสชาติด้วยจ้ะเด้อ นี่ ซิมเบิ่งรสชาติเออมันแซ่บส่ำใด นี่ เดี๋ยวซิมเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อ อืม
โอ้ยแต่ว่าน้ำจุดไหลสายเจ้าสายเจ้าน้ำจุดไหลแล้วเว้ย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว นี่
เอาสิเอาสิ
นี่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  มีเสียงจากแทรกมาจักหน้อยด้วยจ้ะ
โอ้ย
มีเสียงแทรกมา จักหน้อยด้วยจ้ะเด้อเสียง คนมาแตะใส่ผู้จ้าเพิ่นมาเว้าอยู่นี่ แต่แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บหลายเด้อจ้า อุ้ยน้ำอยากแห้งจักหน้อยนะจ้ะเดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่น้ำจักหน้อยนะจ้ะเนาะ น้ำมันหน่อยโพดเดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่เพิ่มอีกเด้อ เดี๋ยวจะพาเฮ็ดแซ่บ เดี๋ยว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 ไปเอาน้ำมาเติมจักหน่อย เดี๋ยวแต่จะได้น้ำเนาะ น้ำสะอาดมาเติมนะจ๊ะเนาะ ยายก็สิมาเติมน้ำอีกด้วยจ้ะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเราใส่วุ้นเส้นมันจะอืดนะจ้า รอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า ตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่จ้ะ เดี๋ยวลองชิมดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ อืมแซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว น้ำเดือดขึ้นมาแล้วจ้ะทุกคน น้ำเดือดขึ้นมาเขาก็เทลงไปเลยจ้ะวุ้นเส้นเข้าไปนั่งรักพร้อมกันเลยค่ะ ใส่ไปเลย ไปเลย พร้อมกันเลยจ้า <coughs> ใส่ใบนางรักไปด้วย พร้อมกันเลยกับวุ้นเส้นนะจ้า เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย จ้ะเสร็จแล้วจ้ะแกงวุ้นเส้นใส่ไก่จ้า สุกแล้วพร้อมทานนะจ้ะพร้อมกินนะจ้า เฮ็ดเบิ่งนะจ้ะเฮ็ดกินแบบนี้ได้จ้ะมันแซ่บอีหลีได้จ้ะทุกคนเห็นบ่ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆก็แซ่บได้จ้า จบแค่นี้นะจ้าสวัสดีจ้า